สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคนเลย ถ้าเข้ามาในช่องอีสานบอกข่าวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอีสานบอกข่าวนะเด้อค่ะมื้อนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ เป็นข่าวดีในส่วนของเงินซอยเหลือพี่น้องไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองนี่ล่ะ มีกันถามเข้ามาหลายหลายค่ะว่าจะมีการจ่ายมื้อใดให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้นะคะทางนบขน่ะเพิ่นออกมาไขข้อข้องใจเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยล่ะค่ะแล้วก็เพิ่นได้ไฟเขียวจ่ายให้กับโครงการประกันรายได้ไปตั้งแต่นานแล้วแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับทางกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าทางกระทรวงพาณิชย์น่ะเพิ่นจะนำเรื่องของการจ่ายเงินของชาวนาพี่น้องไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองนี่จะนำเข้าครม.มื้อใดตอนนี้ยังบ่ทันได้นำเข้าแล้วก็ถ้ามีการอนุมัติจากครม.นำเข้าครม.โดยกระทรวงพาณิชย์แล้วทางธนาคารธกส.เพิ่นก็พร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในเงินซอยเหลือไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองตลอดเวลาค่ะและก็พร้อมจ่ายทันทีเลยมื้อนี้นะคะจากแหล่งข่าวคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่าทางนบข.นี่แหละค่ะเพิ่นเผยถึงความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในอัตราสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ด้วยวงเงินที่จะจ่ายกว่า ห้าจุดหก หมื่นล้านบาททางนบข.เพิ่นยืนยันว่าเพิ่นได้อนุมัติโครงการนี้ไปตั้งตั้งแต่แรกแล้วก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะแต่บ่แม่นว่าอนุมัติไปแล้วสิได้รับเงินเลยเพราะฉะนั้นทางกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับทางกระทรวงพาณิชย์ขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยล่ะค่ะเพิ่นเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นรองนายกนำว่าเพิ่นจะนำเรื่องเนี่ยเข้าครม.มื้อใดซึ่งถ้าหากเพิ่นนำเรื่องนี้เข้าครม.มื้อใดชงมื้อใดครม.อนุมัติจ่ายทางธนาคารธกส.เนี่ยค่ะเพิ่นก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองทันทีแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะที่เพิ่นยังจ่ายบ่ได้ก็ต้องยอมรับว่าในขณะนี้รัฐบาลของประเทศไทยน่ะมีรายจ่ายหลายด้านบ่ว่าจะเป็นการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มพี่น้องต่างๆประชาชนทั่วไปที่ว่าการเยียวยาในครั้งนี้บ่แม่นว่าแต่เป็นพี่น้องอาชีพชาวนาเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเพิ่นก็เข้ามาเยียวยาหลายโครงการอันนี้ข้อมูลข่าวสารนะคะจากทางนบข.เพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้ซึ่งแหล่งข่าวทางนบข.น่ะเพิ่นก็ได้กล่าวอีกว่าจะมีการประชุมในวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ล่ะค่ะ และจะมีวาระการประชุมก็คือมีการขอเพิ่มวงเงินประมาณโครงการและงบประมาณจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในรอบที่หนึ่ง วาระที่สองของงบขอการของงบประมาณ อีกอันหนึ่งก็คือเงินอุดหนุนให้กับเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ เกษตรกรกลุ่มนี้ก็ยังทันได้ได้เงินหลายคือกันก็ต้องเอามาหยิบยกแล้วก็เข้าในวาระการประชุมในวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะคะคุณผู้ชม นอกจากวาระการประชุมเรื่องโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่หนึ่งในการขอเงินเพิ่มเนี่ยค่ะ เพิ่นบอกว่า ห้าพัน ล้านบาท แต่ว่า ห้าพัน ล้านบาทนี่ต้องมาสรุปกันอีกเทื่อนึง นอกจากการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้ว เพิ่นก็ยังพูดถึงเรื่องวาระในการสถานการณ์ข้าวโลกและก็ข้าวของไทยนำนะคะ แล้วก็รวมถึงรายงานผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ข้าวไทยสำหรับปี หกสาม ถึงปี หกเจ็ด แล้วก็มีการรายงานในส่วนของการดำเนินการระบายข้าวคงเหลือในคงคลังสต็อกของสินค้า บ่ว่าจะเป็นอคสหรือว่าอกตอตกนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจั่งใดก็ดีถ้าว่าในส่วนของการประชุมนบคน่ะ เงินที่ขออนุมัติเพื่อประกันรายได้ที่บ่เพียงพอน่ะจะต้องเข้าครม.หรือว่าขออนุมัติจากครม.อีกเทื่อนึง ซึ่งชาวนามากกว่า สี่จุดห้า ล้านครัวเรือนน่ะก็ต้องจับตาน้องมองนะคะว่านอกจากเงินประกันรายได้ที่เพิ่นจะพูดคุยในวาระการประชุมในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี่ จะมีการเว้าถึงเรื่องของเงินพี่น้องชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองนี่บ่ก็ต้องมาติดตามการประชุมกันอีกเทื่อนึง ถ้าหากมีการหยิบยกเรื่องนี้ออกมาเว้านอกเหนือจากวาระที่แจ้งมาก่อนหน้านี้ว่ามีสามเรื่องที่เป็นวาระการประชุมนี่ ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนา ถ้าบ่หยิบยกในเรื่องของเงินชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองขึ้นมาเว้าก็ต้องรอแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจั่งใดฮะก็ต้องรออยู่แล้วรอบที่หนึ่งเพิ่นจ่ายไปแล้วเนาะ ในส่วนของรอบที่หนึ่งเพิ่นก็ยังคงจ่ายเรื่อยๆอยู่สำหรับเกษตรกรที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรใหม่ เกษตรกรที่ยังบ่ทันได้ได้เงิน เกษตรกรที่ตกค้าง แต่ก็บ่ได้โอนเป็นทีละหมื่นสองหมื่นทีละล้าน คือจั่งครั้งที่แล้วที่มีการโอนไปก่อนหน้านี้ แต่ก็เป็นร้อยนะคะ เป็นหลักร้อย แต่ก็มีการโอนให้กับพี่น้องชาวนา น่าจะได้ทุกภาค บ่ว่าจะเป็นอีสานเหนือกลาง อ่า ใต้นะคะ ก็น่าจะได้ทุกภาคแหละ เพราะว่ามีพี่น้องร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องว่าได้รับกันหลายคนแล้ว เอาล่ะค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆที่นำมาฝากมื้อนี้เนาะ ถือว่าเป็นการติดตามข้อมูลข่าวสารและการก่อนที่จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาก็ต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารน่ะนะคะพี่น้องเนาะ ถ้าหากชื่นชอบในอีสานบอกข่าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ เป็นว่าเดี๋ยวเจอเจอกันพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สินำเรื่องข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่า สำบายดีทุกผู้ทุกคนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สำบายดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ